ที่วันนี้พาไปลองกินแฮมเบอร์กชื่อดังที่เซี้ยงไฮ้กันนะครับ ร้านอยู่ใกล้ๆวัดจิงอัน ร้านชื่อว่าโลโลต้าหมีนะครับ ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ สาขาที่เรามาเนี่ยคนไม่เยอะรอไม่นานเลยครับ รันคิวแป๊บเดียว เมื่อถึงคิวของเราเขาก็ให้เราสแกน Alipay นะครับ แล้วก็เลือกเมนูจ่ายตังค์แล้วก็มานั่งรอที่เคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ได้เลยครับ บนโต๊ะเนี่ยก็จะมีน้ำและเครื่องเคียงไว้บริการนะครับ ในเซตเนี่ยเขาจะมีเลือก สาม เซตนะครับ เป็นแบบ หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น แล้วก็ สาม ชิ้นนะของเราเลือกเป็น สาม ชิ้นนะครับ ก็จะมีเนื้อแฮมเบอร์กสองชิ้น แล้วก็แฮมเบอร์กชีสหนึ่งชิ้นนะครับ ย่างเสร็จแล้วก็เอามาเสิร์ฟบนกระทะร้อนๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มที่เป็นเครื่องเคียงที่เขามีไว้ให้นะครับ ที่ชอบที่สุดเลยก็เป็นน้ำจิ้มซอสวาซาบินะครับ ผมว่ารสชาติใช้ได้เลย อีกหนึ่งเทคนิคความอร่อยที่อยากแนะนำครับ คือการเอาไข่ลวกที่เขาแถมมาให้นะครับโปะบนตัวเนื้อแบบนี้เลยครับ เราสั่งเป็นเซตสามชิ้นนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแฮมเบอร์กที่โปะด้วยชีสแบบนี้เลยครับสำหรับใครที่ไปเที่ยวเซี้ยงไฮ้แล้วเบื่ออาหารจีนก็อยากแนะนำให้ไปลองร้านนี้เลยครับ ร้านนี้เขาจะมีอยู่หลายสาขานะครับ แต่สาขาที่เราไปเนี่ยอยู่แถวๆวัดจิงอัน รอคิวไม่นาน อยากแนะนำให้ไปลองเลยครับ